ทางนั้นก็กดกลนมันอยู่เก็บดินแห่ดินอย่างพี่น้องเอ้ยหินเนาะ ส่วนทางนอกเห็นยังอยู่เด้ทางนอกนี่
ตำบักหุ่ง
ทำหุ่ง
โดย
หัวคือมุมแมวใช่นี่
สบายดี <laughs> หากันมาแต่ก้นมัน
ไม่ใช่ ให้มาแต่คนมัน
โดย
โอ้คนงานคนเฮ็ดเวียกหิวนึงจักบ่จักแซ่บจักนัวอะไรเดียวใส่อย่างเดียว
หน้ามาได้
เพิ่นตามนิน โอ้ย มีแต่คนเจ็บคนเป็นบาดนี่เนาะ ได้ข่าวสิได้ไม้ได้ตอกสิได้เฮือนได้ซ่านมีแต่แนวเจ็บ ทางนั้นก็กดกลนมันอยู่เก็บดินแห่ดินอย่างพี่น้องเอ้ยหินเนาะ ส่วนทางนอกเห็นยังอยู่เด้ทางนอกนี่
ตำบักหุ่ง
ทำหุ่ง
โดย
หัวคือมุมแมวใช่นี่
สบายดี <laughs> หากันมาแต่ก้นมัน
ไม่ใช่ ให้มาแต่คนมัน
โดย
โอ้คนงานพันไผ่
ของนาบ่าว
ของน้ำบ่าว
โดย
ส่งแห้งก่อนบ่
ฮะ
ส่งแห้งบ่
บ่ไปเอาแห้ง
ไปเอาแห้ง
โดย
ไปเอาแห้ง
เรียว
<laughs> น้องจันพี่น้องเอ้ยเนาะ พากันมาแต่กนมัน
โดย
อันนี้ก็กนมันคือกัน
โดย
โอ้สุดกนมันคักเนาะ กำลังสิตำหุ่งกินบ่
สิรอไปอยู่สวน
ไปแต่โมง
ไปตั้งแต่6 โมง
แต่6 โมงพู
มัน
เอ้า
หลังจากนั้นอีกแล้ว
โอ้ยอยาก
มันเมินเด้เป็นอย่าง หุ่งมาใช่นี่
ขาวขาว
น้องบุ๊บบ่ไปบ่ ไปป่ะ เราอยู่เฮือนบ่
น่าจะอยู่เพื่อนแหละ
เมื่อวานได้รับข่าวดีบ่ น้องบุ๊บได้รับข่าวดีบ่วัน
โดย
เท่าไหร่
8 ล้าน
<gasps> ไก่เนาะ
โดย
ทางวุ้นบันป่า ทางวุ้นบันป่า8ข่อย10 ล้านเหลืออยู่6,100,000กับพอดี14 14ทาง อาจารย์5 19ลุงเฮิม2 21 21 ล้านแล้วเอ้ย
ใกล้สิได้แล้วเนาะ
ไปได้แล้วเนาะแต่ว่าเรื่องไม้เนี่ยอาจจะพอแล้วไม้เนี่ย แต่ว่ายังสิยังก็ยังค่าสร้างบ่หลาย คือใหม่ล็อตมาล็อตนาก็สิประมาณ10 ปลายล้าน ค่าสร้างนี่ประมาณ10 ปลายล้าน
เคียวแหงคือนก
ฮะ มันนกเนี่ย คือนกหน่อยเนาะ ผมมีหยังกินเนาะ ตำหุงกินบ่ ตำหลายครับ
เอาหลายคน
คนหลาย
ใครอ่ะ หมูกดมันบ่
เลย
มันกินอยู่พี่บ่
บ่กินอยู่สวน
เอาไปกินอยู่สวนบ่นี่
เลย
เจ้ามาเอาเข้ามาเอาเข่าบ่
เลยมาเอาเขาแล้วก็ตำบักหุ่งเลย
มาเอาเข่าตำหุงไปส่งเพิ่นพุ่น
เลย
สวนอยู่ไส
อยู่ใกล้ๆ
หึ
พุด
ทางออกบ่
มันใกล้ๆโรงเรียนนั่นเลยแต่ก็
อืม
เข้าไปใน
อืม อืมอืมอืม เออไปกินอยู่สวนเลยเนาะ
โดย
อืม เอา เดี๋ยวมื้อนี้ก็บุญสิไปแจ้งข่าวดีน้องบุตรตืม
โดย เท่าไหร่
ทาง FC เพิ่นส่งมา 1,500 บาท สมทบช่วยกัน เงินกีบประมาณล้านปลาย ประมาณล้านนี่แหละ ประมาณล้าน
เต็กตั้งน้ำตาลนี่
โอ้
ฮะ แลกี่ละยังพินละ
อืม
ลิดเอ้ยจะเดินใจ
เต้
ไปแล้วพู
คนเดียวกิน
<laughs>
เตกแล้วยังพินละ
ผมเล็ดไม่เล็ดตื้อไปไอ้น่ารักน่ายังเป็นมาจากเขา
นี่แหละพี่น้องวิถีชีวิตของชาว บ้านเนาะ
เจ้า
เป็นสาวบ้านๆพี่น้องเอ้ยเนาะ สาวบ้านๆเนาะ คนมันขุดมันพี่น้องเอ้ย ของน้องคนละบ่ของน้อง
ยัง
ยัง
โดย
มื้อใดสิคนสิถอน
ยังบ่ฮู้คือกันยังไปเอาแฮงเขา
ไปเอาแห้ง มึงมาของแม่นทำไปส่งแห้งบ่
อืม
คือเจ้าไปส่งแห้งก่อนแม่นบ่
บ่ไปเอาแฮง
คือไป เอาแห้ง
โดย
ไปเอาแห้ง คือเจ้านี่มีแห้งอยู่เนาะ มีแห้งแล้วก็ไปเอาแห้งอีกบ่ เจ้าน่ะเข้ามาเนี่ยเจ้าไปซอยนาบ่าวบ่
บ่ไปเอาแห้งแล้วก็เขาก็ไปส่งแห้งเฮาดิ
บัดเฮาคนมันเฮาเองเราก็ไป
อืม
กลับไปกลับมา
ยังก็ มาเตงแล้วก็น้ำตาลตัดงินแล้วก็บ้าดงจุลายอ่ะ
อืม
ปารีตละอ่ะ
มาเตง
มาแล้วเจ๊
ฮะ
มีหยังในกระตุกมาเตง
ฮัลโหล
กระตุกน้ำบ่
แม่น
อืม
มาเตง
เฮ้ย
ต้องมาแลบาดงินเลย
มาแล้วเจ๊พระยังบริกีล่ะ
ว่าไอ้
บ่มาเตง
เฮ้ย
ดูกันกล้า
เจ้าไปกลมันหรือเจ้าไปเล่นตม
ไปกวนมัน
ไอ้เอ็มเหาะหอนไอ้เอ็ม
<laughs>
ไปลินต้มก็ได้กวนมัน
อืม โอ้ตำหุงพี่น้องเอ้ยไปกินอยู่สวน โอ้ มีเวลาได้ไปตำเบิ่งเนาะ เอาจะเมื่อล่ะ
ไอ้ชิเมื่อแล้วอะ บ่มีของฟ้าเลย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเจ้าค่าเวียกเลย ค่าเวียกค่าคนมันอยู่เป็นหยังไง
จัด ให้เรื่อง
อยู่สาวี
ประมาณจักคน
มา19 20 คน
19 อ๋อ หลายเนาะ มือเดียวคือสิแล้วเนาะ คนแล้วก็เอาขึ้นรถแล้วบัดนี้เนาะ
โดย เลยกับแบบนี้
เดี๋ยวจะหน่อยจะไปแจ้งข่าวดีน้องบุตรก่อนพี่น้องเอ้ย ตำไปเลยบ่เนี่ย ตำไปเลยบ่
ล้างก่อน ล้างก่อนค่ะ
แม่นุ่มไหมอ่ะ
อยู่สวน
อยู่เบิดเนาะ
โดย
คือส่งมาพี่น้องตำจะมาคาม
บ่มีอันนั้น น้ำตาลก็บ่มี
น้ำตาลก็มี เพียวๆเลยเนาะ
โดย แซ่บอยู่บ่ ว่าสิแซ่บอยู่บ่
บ่แซ่บก็กินแล้วคนมันหิวแหละเนาะ คนเฮ็ดเวียกหิวเนาะจักบ่จักแซ่บจักนัวแล้วเนาะใส่อย่างเดียว
น้ำมาได้
เพิ่นตำนิ่นบักเผ็ดเลยพี่น้องเนาะ อ๋อ ฝีมือน้องจัน โหย่าน คนเมื่อยโมโหเมื่อยโมโหหิวในสิหิวคือในสิหายกว่าแล้วมันตำเผ็ดเนาะ
ฮะ
เอ้าหยังบาดนี่
ปิดน้ำ
น้ำ เงียบเหงาเด้อมื้อนี้พี่น้องเด้อเนาะทาง น้องๆเพิ่นจะไปส่งแห้งหรือไปเอาแห้งเนาะ เดี๋ยวทางผมก็สิไปทางเพื่อนน้องบุตรก่อนเด้อ
โดย
มีแต่สิลำลาน้อง
ไอ้กินข้าวมาแหละ
กินแล้วกินแล้ว กินข้าว ชิ้นแห้งกับจำแจ่วมะกอก เดี๋ยวอาจจะไปเพื่อนน้องบุตรก่อนเนาะลำลาน้องตอนนี้แล้วเนาะบัดแล้วก็เพื่อมาหลังจากน้องเพิ่นไปเวียกต่อพี่น้องเอ้ย มื้อหน้าจังสิมาสั่งใหม่สั่งต่อให้กับน้องบุตรเพิ่น เนาะ เอาสู้ๆแล้วน้องเด้อยังบ่กินข้าวเช้าได้เนาะ
โดย
โอ้ ไปแล้วสบายดีสบายดี
โดยสบายดี
สบายดี <laughs> ไปโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยว พบพ้อกันกับน้องจันในโอกาสหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ขึ้นมารอบต่อไปจะสิมาเยี่ยมยามแล้วก็มาสั่งใหม่สั่งต่อกับน้องบุตรสบาพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้ไปส่ง <laughs> ไปแจ้งข่าวดีให้กับน้องบุตรติดก่อนเนาะไปพี่น้องเอ้ย อึบอึบอึบ ข้างในแต่น้ำเพิ่น มีพี่น้องเอ้ยเนาะไว้กินไว้ใช้ ทางนั้นก็ ต้อมไว้ต้อมไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ ต้อมไว้ดินแห่เด้มันเจือมไปพี่น้องเอ้ยน้อง หัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย พอแล้วกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อ กินข้าวกินน้ำก่อนเบิ่งคือสิบ่มีแห้งหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังบ่ทันได้กินข้าวได้เช้า
ยังบ่ทันกินข้าวแต่เช้าอยู่
โดยสบายดี
สบายดีสบายดี
ตื่นมาแล้วก็ล้างหน้าไปกวนมันก่อน
นี่ หกโมง
อืม
ทำโอเค
มาตักน้ำ
อืม
จะเนี่ยก็ไปอีก
อืม
สุอายสิกลับมื้อนี้บ่
แม่นอาจกลับมานี่
น้องบ่มีของฝากให้เลยจังสิว่า
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังน้องยังคาเวียกอยู่
น้องไอก็สิเบิดแล้วยัง
มีแต่ไว้รอบหน้าก็ได้เด้อ
โดย
แต่อาจสิไปหาน้องบุตรเพิ่นก่อนไปแจ้งข่าวดีเพิ่นตืมเรื่อง งบประมาณเพิ่มหั้นน่ะเนาะ น้องก็
ได้กินข้าวละ
กินแล้วกินข้าวมาแล้ว
กินข้าวเวียดนามก่อนจึงกลับ
บ่เป็นหยังแล้วน้องคาเวียกอยู่ อยู่พุ่นบ่สวนน่ะ
โดย
เออไกลเติบเนาะ ไปโอเคอายไปหาน้องบุตรก่อนเด้อ
โดยสวัสด
สบายดีสบายีดีพี่น้องน้องหัวเนาะเพิ่นกำลังเก็บ ดินลงดินแห่ เขา ต้อมไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไป เอาตัดภาพมาทาง เพื่อนน้องบุตรพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังเฮ็ดพี่สังอยู่เด้น้องบุตรเอ้ยอยู่ซ้าย <laughs> เป็นจังไดแน่ นอนยิ้มเบิดคืนอยู่ไปจักเราเมื่อคืนเนาะ <laughs> เจ็บหัว อ้าว เป็นไข้บ่ บ่สบายบ่ อ๋อโต สุกโทรมเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีสบายดี เจ็บหัวบ่
โดย
อืม นี่เป็นไข้บ่จัก เป็นแต่เมื่อใดล่ะ
มาก็เมื่อวานนี้
เมื่อวานนี่
โดย
มีอาการหนาวๆบ่
โดย
มียากินแล้วบ่ อ้ายพี่น้องเอ้ย ยาในรถล่างก็บ่มีซ้ำ
ว่าสิไปหาผักให้ซุมอ้ายแต่เวียนหัว
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะมันบ่สบายบ่ติพี่น้องเอ้ย เจ็บหัวเป็นไข้อากาศมันเปลี่ยนเด้เนาะ
โดย
เบิ่งได้เบิ่งได้เนาะเบิ่ง ดูแลสุขภาพตัวเองได้พี่น้องเอ้ยทั้งพ่อไปทางใดซะ
ไปเล่น
อืม อืมโอ้ยพี่น้องเอ้ยคิดว่า มีแจ้งข่าวดีมาเรื่อยว่าเป็นไข้เป็นหนาวบัดนี้เนาะ อ้ายพี่น้องเอ้ย เมื่อวานทางวนวันปามาแจ้งข่าวบ่
โดย
งบ8 ล้านเนาะ
โดย
ถือว่ากับไม้กับสิได้เพียงพอแล้วมารอบหน้าอาจสิสั่งไม้มาให้เด้อ
โดย
สั่งไม้เฮือนไม้ซันแล้วก็ไอ้บุญมามื้อนี้ก็ มีงบทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นมาเพิ่มเด้อ
โดย
1,500 บาทเด้อ
โดย
เป็นเงินกีบก็ประมาณ ประมาณล้านหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ พอ1,000ก็670,000ประมาณล้านหนึ่ง ก็มีแต่ไก่ก็มาทุกที่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางลุงทั้ง บ่าวบุญป่า8ทั้งคอย6 14 14ลุงจันทร์5เป็น19 19ลุงเฮิม2เป็น21ล้าน21ล้านเอาบุญเพิ่มมาอีกปีนี้เป็น22ล้านเนาะ
โดย
ปีนี้เป็น22ล้าน มีแต่มาลำไหนสั่งใหม่ขึ้นมาให้เด้อ
โดย
แล้วก็สิ เหลือเท่าไรก็สิรวบรวมเบิ่งอีกเทื่อหนึงเบิดค่าใหม่ไปเท่าไรแล้วก็สิ เพิ่มเติมเรื่องสร้างมาเฮ็ดให้เด้อ
โดย
พอให้ละมาเฮือนออกเนาะสิไปปลุกกระตูบใส่ได้น้องเนาะ
โดย
มองได้ที่เหมาะแต่ว่าปลุกกระตูบไป มองได้จ้ะวะปลุกมันได้ได้
อืมอืม
บ่เฮือนเฮาเสียอยู่นี่เฮือนนี่
โดย
กระตูบเนี่ยเฮาไปเฮ็ดอยู่ไสได้ได้บ่
ได้อยู่ทางนั้นก็ได้
อยู่พุ้นก็ได้เนาะ
โดย
กินข้าวกินน้ำได้ ยังเลย
โดย
เฮาคือว่าหากินข้าวกินน้ำแล้วก็หากินยาจังเซา บ่เซาได้ก็ว่าให้มันเซาเองต้องกินยานำ <sighs> มีแต่ประมาณนี้แหละเด้ออ้ายก็ ฝากไปฝากมาแหน่ฝากขอบใจทั้งผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนี่เด้อที่เพิ่นเพิ่มมาให้เด้อเพิ่นจากซอยเหลือเจ้านั่นแหละ ตนสงสารพี่น้องเอ้ยผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ฝั่งไทยเด้อ
โดยขอบคุณขอบใจเด้อที่ผู้ใหญ่ใจบุญทางฝั่งไทยไปไสมาไสก็ตลอดปลอดภัย ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สาธุ
โดย
แต่ขอบใจนะ บ่าวบุญนำเด้อขอให้อยู่ดีมีแรงไปไสมาไสตลอดปลอดภัย
โดย
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น สาธุ
สาธุสาธุเอาพักผ่อนซะเนาะเอาไว้บุญบ่รบกวนหลายให้น้องเพิ่นพักผ่อนก่อนพี่น้องเราบ่สบาย
โดย
ห่มผ้าห่มหยังเด้อมันหนาวซำใดอากาศเด้อ
โดย
เอาบุญเมื่อป้าก็เด้อบัดนี้เด้อ อึบ นี่คือพอเขาก็มาได้ยังมาได้พอ ฮะ มีหยังนี่น่ะ
ใบ ทับ
ฮะ
เจ็บแอว
เจ็บแอว
ลม
ห่านลมอยู่ไส
ลมมันขึ้นพูน
โอ้ย มีแต่คนเจ็บคนเป็นบาดนี้เนาะ ได้ข่าวสิได้ไม้ได้ตอกสิได้เฮือนได้ซ่านมีแต่แนวเจ็บบาดนี้ลูกก็บ่สบาย พ่อก็เจ็บแอว เอามาแจ้งข่าวดีผู้ใหญ่เพิ่นส่งเงินมาซอยเด้อ
จ้ะ
ตอนนี้งบประมาณที่จะสร้างเฮือน ให้ลูกสาวเจ้านี่กะ ตกอยู่ตอนนี้มีเงินอยู่22ล้านเด้อ
จ้ะ
มีเงินอยู่22ล้าน มารอบหน้า ลูกสิสั่งใหม่มาเติมอีก เนาะ
จ้ะ
สิเบิดใหม่ไปเท่าใดแล้วก็ จะสิหาสร้างมารวบมาถามเบิ่งสร้างเพิ่นสิสร้างค่าสร้างเฮือนนี่เพิ่นสิเอานำเท่าใด ได้บ่เด้อ รักษาตัวเองดีแม่เนาะไปยังภู
ไปยาแมว
ยำแห้วล่ม
ลม
เจ็บแอวบัดนี้จะเอาหวาน จอดบ่นี่
ว่าจอดได้
มาห่ม
ผมมัน
พี่น้องเอ้ยลูกสาวก็เป็นไข้อยู่
ลมเพื่อลูกนี่แหละจากลม ลงจะปู
บ่ เห็นหุ่ง
อืม
พี่น้องเอ้ย ดีใจนำเด้อสิได้เฮือนงามหน่อยเด้อ
จ้ะจ้ะ
ทางลูกก็สิเฮ็ดให้เต็มที่เด้อ
จ้ะ
ช่วยเหลือครอบครัวเจ้านี่แหละให้มีอยู่คนรับบ่นอนเด้อ
จ้ะ
สบายดีสบายดีไปหาหวานจอดไปจอดเด้อ
จ้ะ
เอ้ยพี่น้อง
ต้ม
บ่จักเจ็บขาบ่จัก เจ็บแอวบัดเราก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ พอมาแจ้งเรายามใดก็น้ำตาเราคลอตลอดเลยพี่น้องพังประตูเพิ่นก็เนาะ เราอยากให้อยากหยังบ่ได้พี่น้องเอ้ย ตนเนาะกระบะกระเบาะพี่น้องเอ้ย เอาจะได้ก็แล้วแต่เนาะ ทางบุญเองก็ ขอบุญคุณขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีหลายๆช่องเนาะทางทีมงาน หรือว่าหลายๆท่านที่ เอาใจใส่เนาะ จากช่วยเหลือทางครอบครัวน้องบุตรเพิ่นให้มีเฮือนมีซานหลังใหม่หลังงามพอดีมี ยามฝนก็ฝนบ่รั่วใส่เนาะบ่หักบ่เพพี่น้องเอ้ย ขอให้ทุกคนเด้อทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ ขอให้ได้บุญได้กุศลหลายหลายที่ช่วยเหลือครอบครัวน้องบุษบาพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอให้พบพ้อแต่สิ่งดีๆขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพี่น้องเอ้ยโอ้ ไปหาเอาน้ำบ่ เอาหาน้ำต้มกินเด้อพอเด้อ เจ็บขามาเจ็บแอวล้มพี่น้องคนเฒ่าล้มคือคนหนุ่มเล็กน้อยเด้เนาะ อ่ะโอเคพี่น้องกันเนาะเดี๋ยว พบพ้อกัน อีก ขั้นตอนต่อไปเนาะเมื่อลำลาทาง น้อง หัวน้องบุตรอีกก่อนน้องหัวน้องจันพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนั้นก็กำลัง ไปโอเคพี่น้องกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิลำลาลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ หมดทุกคนทุกคนจงอยู่ดีมีแฮง ข้าจะดอกสถานที่กว้างอยู่พี่น้องแทนกันเนาะ อากาศเย็นอากาศหนาวมาแล้วพี่น้องเอ้ย เดินทางกลับก่อนบ่ฮู้ทางบ่าวเพิ่งสิกลับนำหรือบ่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าเรากลับนำก็สิได้ เอารถจักรขึ้นรถทางบ่าวบุญเองกลับบ้านนำกัน ส่วนทางอาจารย์ลาวยังบ่ได้กลับพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นเก็บเวียกเก็บงาน อยู่ทางพี่ก่อนเนาะเพราะว่าเราก็มาได้3-4มื้อนึงพี่น้องเอ้ย ทางบุญก็มีเหตุจำเป็นต้องกลับเนาะ ระยะทางจากบ้านน้องบุตรหาบ้านน้องหัวนี่ก็ บ่ไกลปานใดพี่น้องย่างมาประมาณ 5-6 นาที มันเป็น หมู่บ้านที่ บ้านแก่งทองแคมเซ มาแต่ไส มาหาหน่อไม้บ่ <laughs> หาเห็ด น้องเล็กกะเนาะ ดุมันพี่น้องเอ้ย มาแต่ไสลูก มาแต่โรงเรียนบ่ ฮะ มาแต่โรงเรียนบ่สวัสดีป้าลุงได้ไหม เออไปไป ให้หน่อยนึงพี่น้องเอ้ยน้องบุตร โอเคนี่แหละพี่น้องทางย่างมากอะ ประมาณนี้ ประมาณ3 นาที4 นาทีก็ฮอดพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็บ่ได้ไกลปานใดแต่ว่าคนละโซนบ้านซื่อ ไปโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะลำลาเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพบพ้อกันคลิปหน้า น้องจันกับน้องหัวก็ไปสวนไปไร่แล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่เราก็สิคอยย่างเมือละบาดนี้ อ่ะอยู่ดีมีแรงเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายแล้ว สบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย